มันแบบมันซักบ่อยมันเอ้ย
นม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 อันนี้คืออะไร
ปลาหมึก นั่นไง มันไม่ชอบอะไรซ่าๆไม่ใช่หรอ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ตลาดปัฐวิกรณ์ค่ะ
เย้
มือก็เดี่ยงแต่ก็บอกมือดีหรอก
เออ วันนี้อากาศเย็นมากนี่
หนาว
ตอนแรกใส่เสื้อกันหนาวมาแล้วก็อยู่ในรถแล้วก็โอ้ร้อนจังเลยถอดดีกว่าพอลงมาแล้วมาปุ๊บหนาว
เป็นไงแม่ว่าไงนะแม่ว่าไงนะกี้เอาเสื้อกันหนาวไปด้วย
ไป <laughs>
<laughs> ลงมาแล้วเพิ่งคิดได้อ้าวหนาวจริงว่ะ
เออเอา
รองเท้า
โอ้โห
กองรองเท้าเฮ้ยรองเท้าสวยอยู่นะ
ดูไหม เราต้องไปดูตรงกลางว่าเนี่ยตัวละ10 บาทเอง
ไป
ไปตัวละ10 บาท
กิกกี้กำลังวิ่งไปที่เสื้อผ้าตัวละ10 บาทของเขานะคะ กิกกี้จะได้เสื้อผ้ากลับไปหรือไม่
มันสูงมากเลยอะ
จริง กิกกี้ได้เสื้อแล้วโชว์เสื้อโชว์เสื้อโชว์เสื้อ20 บาท
20 บาทแต่ถ้าอยู่อย่างนี้ทั้งวันก็น่าจะหลายบาท
เอาจริงๆก็น่าจะเยอะแหละผ้ามันก็ดีอยู่นะ
เออ
บางตัวแต่ว่าต้องเลื่อยดีแค่เราไม่ได้ปีนขึ้นไปหาเขา
โอ้ถ้าปีนขึ้นไปคือแบบ ไม่ไหว
น่าจะแขนหักอีกข้างนึง ทุกคนเสื้อผ้าตัวละ5 บาท
น่า
เนี่ยโซนเนี้ยทุกคนเสื้อผ้ากองละ5 บาทเสื้อโค้ท20 บาท ถูกมาก ทุกคนเสื้อ ในกองนี้ ทุกตัว2 บาท เนี่ยเสื้อโค้ทเราตัวละ20 บาทเองอะถ้าเกิดว่าใครอยู่ใกล้ตลาดปัฐวิกรณ์เลยก็อย่าลืมมาดูกันนะจ๊ะถ้าเกิดแบบไม่หมายเรื่องเสื้อผ้ามือสอง น้องกี้ได้ไป3 ตัวแล้ว
แล้วเราขึ้นดีกว่า
น้องกี้กำลังจะขึ้นมาแล้วไปแล้ว
เราจะเหยียบไปยังไงอะ
กิกกี้ผู้อยากขึ้นกองผ้านะคะ กี้รวมในกองผ้าแล้วเหมือนผ้าเลย <laughs> เป็นหนึ่งเดียว กิกกี้รู้สึกเป็นหนึ่งเดียว อะไรอ่ะ ที่รัดเอวเหรอ น่ะมันเยอะมากเลยนะดูดิ โอ้ ขมัดเขม้นในการหาเสื้อ ขึ้นไปเต้นบนกองผ้าแล้วเมื่อกี้ โอ้ยโอ้ย ทำไมกี้หยิบได้แต่เสื้อเด็ก เฮ้ยใส่ได้ใส่ได้ใส่ได้น่ารักอยู่ เสื้อผู้ชายอะทรงผู้ชายอะ
มันขุยเยอะแล้วอ่ะมันแบบมันซักบ่อยมันเอ้ย
มันเป็นหลุมอ่ะ มันเป็นรูโบพอดี
ระวังหัวฟาด แหม
ใครเขาคุณสมบัติตรงนี้ เธอคิดว่าเราจะเห็นแขน ทิบแขนหักขาหักก็ได้
ฉันจะกลับบ้านไปพร้อมกับเสื้อผ้าดีๆหรือไม่ โปรดติดตามตอนต่อไปค่ะ
ได้แล้วนี่ไงทำตัว
แม่ได้แล้วไงแต่ได้กลับบ้านไหม
<laughs> ก็จะได้กลับบ้านเลยหรือจะได้ไปโรงพยาบาล <laughs> โปรดติดตามชมตอนต่อไปค่ะ เฮ้ยกางเกงขาว
มันเป็นข่าวที่ไม่ขาวแล้วอะ
กระโปรง เอ้ยนี่ไงที่เกี่ยวว่าเมื่อกี้มันยาวไปนี้น่าจะพอดีปะ
อยากได้แบบเนี้ย
ฮัลโหล สั้นไปหนู
สั้นเสมอ หูอย่าเรียกหนูไปเตย
<laughs> น้องบีม
ได้ออก
ตัวละครใหม่ <laughs> วันนี้ตัวละครเยอะ กีให้ทายว่าขนมจะไม่เคยกินนะเอาไม่เคยกินนะไม่เคยกินอะไรบ้างในนี้
นี่คิดว่าแถวโรงเรียนนะแล้วมันไม่เคยกินแล้วไม่เคยเห็นเนี่ยน่าจะเป็นไอ้ไข่งูอะ น่าจะไม่
ทำไมเรียกว่าไข่งูอ่ะ
ไม่รู้
ไม่รู้เขาบอก
ตอนแรกฉันเรียกว่าไข่นก
มันไม่อร่อยแต่จะซื้อมาให้ขนมเฉย
จริง
อันไหนอีกอันไหนอีก
คิดว่าอันนี้น่าไม่เคยเห็นเพราะที่บ้านหนูมีเยอะแต่ว่ามันไม่ค่อยเห็นขาย
มันอร่อยนะ
ไม่อร่อย
ไม่อร่อย
อย่าบูบี้
และคิดว่าอันเนี้ยหนุ่มน่าจะไม่เคยเห็นเหมือนกันแล้วหนุ่มคิดว่าน่าจะเป็นปลาหมึก
ไอ้นี่ไหมเนี่ยเดี๋ยวเราไอ้นี่ไหมแล้วก็ดึงป้ายออกแล้วถามมันว่ามันคืออะไร
เล่นแบบทายว่าอันเนี้ยคืออะไร
มีอะไร
ไอ้หนุ่มตอบปลาหมึกย่าง
มันน่าเหมือนปลาหมึกเหมือนกันนะ
กูว่าได้มีอะไรอีกมีอะไรอีกมีอะไรอีกที่ไม่เคยกิน
อันนี้ คิดว่า
เนี่ยเราคิดว่ามันไม่เคยกินเหมือนกัน
ไม่เคยกิน อาจจะเคยเห็นแต่ว่าไม่เคยกิน
ถ้าเราหลอกว่าเป็นบุหรี่จริงมันจะ
หรือว่าเป็น
เสื้อเรียนมีอ่ะ
มันแบบ เป็นหัวแบบ เขาเรียกว่าอะไรเชื่อคนง่ายอ่ะ
มีอะไรอีกมีอะไรอีก
อันนี้น่าจะเคย
อัน ไม่อันนี้ดังนะอันนี้ดัง จะหามากเลยนะถ้าเกิดสมมติว่ามันไม่เคยกินสักอย่างเดียว
อันเนี้ย
คิดว่า
อันนี้ฉันไม่เคยกินเหมือนกันเว้ย
มันน่าจะเคยเห็นแต่ว่ามันน่าจะไม่เคย
เราว่าไม่เคยกิน เราว่ามันไม่เคยกิน
อาจจะแบบเคยลองไงแล้วก็ไม่กินอีกเลย
เราว่าที่มันเคยกินแน่ๆคืออันนี้
แล้วก็อันเนี้ยเคยกินแน่ๆ
ใช่ถ้าเกิดไม่เคยกินวิตามินซีนี่ต้องตกแล้วนะ
ไม่แต่ว่าวิตามินซีที่มันเป็นแบบเนี้ยมันไม่ค่อยมีขาย
ใช่ส่วนใหญ่มันจะเป็นเม็ดลีลีปะ เราว่าอันนี้ไม่เคยกิน
แต่เนี้ยหนูเคยกินอร่อย
เหมือนนี่นะที่ตรวจฉี่ในโรงพยาบาล
หรือว่า
มันคือกระปุกเดียวกันนี่ มันคือกระปุกเดียวกัน
แต่มันไม่ได้เอาไปใส่สีแล้ว
มันแค่ราคาถูกไว้กี้ มีอะไรที่มันไม่น่าจะกิน นี่อันเนี้ยเคยกินไหมอันนี้มันจะเคยกินไหมฉันว่าไม่เคย
หนูว่าเคยแต่เป็นยี่ห้ออื่น
นี่ว่าไม่เคย
ฉันชอบกินไอเนี้ยที่มันเป็นมังกรอะตามมังกรแต่แบบเนี้ยมีรสโค้กก็อร่อยนะเว้ย
จำไม่ได้อะแต่ว่าเคยเห็นมันจะยาวๆกว่านี้ปะ
ไอ ไอหนมกินหมากฝรั่งปะ
ขนมเหรอไม่รู้อ่ะอันนี้ไม่เคยเห็นว่ะไม่เคยเห็นมันกินเลย
กูว่าไม่เคยกิน แต่ฉันว่าอันนี้มันเคยว่ะ แต่จะเป็นรสโคลา
เออหนูว่าเคย
แล้วก็อันเนี้ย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 ดังมากๆเลยนะ
อันเนี้ยก็น่าจะเคย
เออ อันนี้ก็ต้องเคยกินปะ
อาจจะไม่ใช่ยี่ห้อนี้แต่ต้องเป็นอีกยี่ห้อสักยี่ห้อหนึ่ง
แต่อันนี้ดังนะ
อันนี้ดังมากๆเลยสมัยฉันอะ
เออ ที่อมแล้วกาแฟใส่
ขนมมันมาหาแล้วทู
เพราะมันเหนียว
วันนี้ขนมไม่ได้ใส่เสื้อตัวเดิมมาด้วย
ก็มาซ้อมมันก็เลยใส่แบบนี้
ปกติมึงมาซ้อมมึงต้องใส่
ถ้าไม่ซ้อมแล้วใส่อะไร
ก็ใส่แบบแปลก
ไม่ซ้อมแล้วใส่คุณหนู ไม่ปกติมาซ้อมมันจะใส่เสื้อสีขาวข้างในแล้วก็ใส่เป็นเสื้อแจ็คเก็ตข้างนอกแล้วก็ใส่กางเกงขาสั้น
ๆเลิกใส่แล้วโยนทิ้ง
กินข้าวไหมอ่ะ กินข้าวไหมอ่ะ
ยังไม่ได้กินเลย
กินไหม
นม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 รู้จักอันนี้ปะ
ว่าแล้วต้องเต้นก่อน
เคยกินอีกแบบนึงอ่ะไม่เคยกินแบบนี้
มาลองเอาอีกแบบ
กูว่ามันเคยกินนะแต่ไม่เคยกิน
เคยกินอีกแบบไม่ใช่อันนี้ด้วย
อันที่มันเป็นกล่องสีแดง
ใช่
แล้วก็เป็นช็อกโกแลต
ใช่
มันก็เหมือนกันนั่นแหละ
ในเซเว่น
ช่วงกินผักวันละนิดกับขนมนมเนย เร็ว เร็ว
ใจอยู่
อย่าให้พี่รอ
มันกินน้ำนานจังอ่ะ
มันเจ็บนะ ไม่ได้กิน
เข้าปากว่าต้องรอด
ยังไงก็ไม่รอดบอกเลย พี่ไม่รีบ
กินเหมือนกินยาเลยกินแล้วก็กระดกนะ
ไม่ได้เขียวเขียวเขียวต้องเขียวสิ ยังไงมันจะรู้รสอะไรล่ะ
มะเขือเทศมันไม่อร่อย
ลองใหม่
อันนี้มันมีซอสด้วยนะอร่อยนะ
เร็วเมื่อยแขนแล้วเนี่ย
ก็วางดิ
เร็วเร็วกินเข้าไปเร็ว
เออดูมือคนเจ็บแบบ
เออมือคนเจ็บเลยนะเนี่ย
ทำเลยมาพี่แพรอุ้ยวางซ่อมดีกว่า
เปลี่ยนเรื่อง
ไอสัตว์
หนูว่าซ่อม
เวอร์
แดก
มันหนักแน่เลย
เร็ว
มีมายองเนสไหมเอาจิ้ม
ไม่มี มันมีซอสของมันอยู่แล้วเร็ว ห้ามหั่น
อ๋อ
โอเค
โอ้ซอสยังเยอะเลย
โอเคโอ้ย มันไม่ใช่ซอสมะเขือเทศนะนั้นอะ
ซอสอะไร
มันกบได้อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ผัก
โอ้โหกบต้องขนาดอะไรชิ้นเท่านั้นอ่ะ
อ๋อ
กินเป็นเพื่อน
น้องเออกินได้กินเข้าไปกินเข้าไป
ดูหน้าด้วยเฮ้ยไม่รู้รสชาติหรอก
อร่อย
อย่างน้อยก็กินของทอดก็กินผักนะคะ ทำหน้าให้มันดูอร่อย
แต่กระดกน้ำแล้วรสชาติมันจะหายนะมันจะแบบเป็นรสชาติผักเรียวๆ
ห้ามมั่วนะ เออ เหม็นเขียวไงหนมอะ
ใช้มือเหอะหนมขนาดนั้นแล้วอ่ะ
มือเปื้อนดิ
มือหัน
มือเปื้อนก็ล้างดิ
มันมีซิงค์
หล่อเล่นมันไม่มีหรอก
แต่ว่าห้องซ้อมมีห้องน้ำ
หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
มันต้องมีดิตอนนั้น
มันกันไปแล้ว
มันกลับไปแล้ว
นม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 อันนี้คืออะไร
นั่นไง โคตรแม่นเลย
แม่หมอ
Amazing แม่หมอบีม
ทำไมอ่ะ
ทุกคนบอกว่าหนมต้องตอบว่ามันคือปลาหมึก
มันไม่ใช่ปลาหมึกเหรอ
ไม่ใช่
เห็นไหมเราบอกแล้วว่าให้แกะอะไรนะยาเส้น
ยาเส้น
ยาเส้นประมาณ
ยานัดหมอมีแก้ฮิตแก้ฟี
บ๊วย
เฮ้ย
ถูกต้อง
อันนี้ใช้อะไรเดา ใช้จาก มันมีผง
ฮะกินปลานะ
ไม่จริงมันคือปลาหมึกเว้ย
จริงเหรอ
เออ
เออ หลอกแล้วหลอกอีก สอน
ตั้งแต่ซิงล้างมือนะ
เออ
เห็นไหม ไม่ใช่แค่กี้คนเดียวนะที่เชื่อ
เป็นเพื่อนกันพอกันเลย
อันนี้คืออะไร
จะมินตีไง
ไม่ใช่
หน้าแบบอยากกินมากอ่ะแบบ
ไม่ใช่
วอน
ไม่ใช่
ไม่ใช่ อะไรอะไร
เม็ดมะม่วง
เป็นมะม่วงหิมพานต์เหรอ
ม่วง ล้ำไปเหรอ
ล้ำเกินมันใส่อะไรในพอด้วยเหรอในมะม่วงอะ
เยลลี่ หมากฝรั่ง
เฮ้ยหมากฝรั่งรู้ได้ไงหมากฝรั่ง
จริงเหรอ
เออ
จริง
ไม่จริงไม่จริง
วิตามินซีอะถูกไหม
เอ้า ขนมเซแล้วเรา
ทำไม่เขว
อันนี้คืออะไร
หมากฝรั่ง หนูเคยเห็นเว้ย
มันรู้มันคือหมากฝรั่ง
เห็นไหมบอกแล้วแถวโรงเรียนมีขาย
เคยกินไหม
ไม่เคย มันเป็นบุหรี่อ่ะแล้วแบบถ้าซื้อมาแล้วแม่เจอนะแม่ต้องแบบ แม่ค่อนข้างมีอายุแม่น่าจะรู้แหละว่าคืออะไร
เออจริงจริง คิดถึงเปล่าคิดถึงเปล่าคิดถึงเปล่า
อ๋อที่มันเปรี้ยวใช่ไหม อืม หนูเคยกินที่มันเป็นแผงอ่ะ ที่มันเป็นแผง
ฮะ นี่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 เคยกินเปล่า
อะไร
อยู่ในเซเว่น
เคยกินมันไม่เคยกินตอนเด็ก
น้องเคยกินอันนี้
เคยกินอร่อย อร่อย
เห็นนะ เห็นผ่านกระจกนะ
เฮ้ยน้องเคยกินหินน้องกินหินเหรอ
หินมันเป็นเสียงสั้น
นี่เคยกินปะ
แป๊บนึง
ลิ้นมังกร
โอเค
อันนี้ไม่ใช่มังกรนะ
ลิ้นมังกรลิ้นเอเลี่ยน ลิ้นปีศาจอันนี้น้ำส้มที่ไม่อร่อยอ่ะน้ำส้มที่มัน
อุ้ยน้ำส้มอร่อย
ใช่ไหม
โดนแล้วนะ
อร่อย
น้ำส้มน้ำองุ่นที่มันชอบอร่อย
มันต้องเอาไปแช่ตู้เย็นให้มันเป็นเกล็ดหิมะนิดนึงอ่ะ
นุ่ม
น้องบอกว่าบ๊วยเหรอ
นุ่ม
น้องบอกว่าบ๊วยเหรอ
บวยเหรอ บวยเหรอ
บ๊วยอัดเม็ด
นุ่ม
บ๊วยอัดเม็ด
เออเอาซีบวยเอาซี
นุ่ม
อะไรนะอะไรอ่ะ
อันนี้นี่ไงที่ข้างในเป็นสีสีแล้วมันเป็นรสได้
เฮ้ย
บุหรี่
เขาเคยกิน
อะไรอะไร
ไม่ใช่อะไรอะไรไส้ปากกา
แล้วมันทุกคนเรียกไม่เหมือนกัน
ไส้ปากกาไส้ปากกาใช่ไส้ปากกา
ที่เป็นเซใช่ปากกา
มันไม่เหมือนตรงไหนวะไส้ปากกาลูกเคยกินไส้ปากกา
ภาพฝั่งนี้แล้วตัดภาพฝั่งนี้
อ๋อใช่แต่มันเป็นถุง
อันเนี้ยอร่อยนะ
ไม่อร่อย
ไม่อร่อย
ไม่อร่อยไม่อร่อยไม่อร่อย
ไม่อร่อยอ่ะ
พี่หนู
ไม่อร่อย
อันนี้อร่อยเปล่า
ไม่อร่อย มันฝืดลิ้น
อร่อยเห็นไหม
อาม่าชอบซื้อวางไว้ในบ้านเต็มเลย
มันบอกอะไรที่ไม่มีทางได้ซื้อเลยอ่ะ
อย่าแย่งกันพูด พี่แพ้ใส่ซ้ำไม่ทัน
นี่
อุ้ย อยากกินอ่ะอยากกินอ่ะ
อย่าบ้าอย่าบ้า
วิตามินซีในโหลฉี่
เออบ้า
อย่าบ้าอย่าบ้าอย่าบ้า
ดอกดอก
เฮ้ยไม่ชอบกินอันนี้
อย่าบ้า
ไม่อร่อยชอบอันนี้อร่อยอร่อย
เห็นไหมใครเขาก็ชอบเนี่ยตอนเด็กๆชอบมาเลย
ไม่เคยกิน
มันจะจิ้มซอสก่อนแล้วจิ้มพริก
ใช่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 อร่อย
หมดยัง
มันเป็นเมสนะ
ไม้ขนมบัว บ้านไม่เรียกไม้อ่ะเรียกไม้ ขนมไม้
มันไม่ใช่มันเรียกอะไรตังเมเหรอพี่หนุ่มวันนี้มันเรียก
เราต้องซ้อมกันแล้วขนม
พี่หนุ่ม พี่หนุ่มเรียกว่าอะไรขนมไม้
นี่ขนมไม้
มันคือขนมตังเม
พี่เรียกอะไร
แต่ว่าเรียกขนมไม้
ทำไมตังเมมันก็กินเหนียววะ
ตังเมกรอบตังเมกรอบ
อ๋อตังเมกรอบ
ตังเมกรอบ
สิ่งแรกที่ตาต้าหยิบเป็นอะไรคะ
บุหรี่
ผู้พี่
มาก็ได้
กินไม้
พี่หนูทำได้ไงอ่ะ
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
วางไว้ตรงลิ้นเลย
กินลูกอมอยู่ไปเลยปะ
กินอะไรลูกอมบูด
กินลูกอมอยู่ อ้าวลมผ่านอ่ะ
มันใส่ไปเลย
อร่อยไหมคะ
มันอร่อยไปเลยแค่มันแปลกๆ
มันติดเพดานปะ
ก็แบบ
แปลกๆทำหน้ามันนมได้เลยอ่ะ
ไม่นะ
อร่อยนะ ไม่อร่อยนะเว้ยแต่แค่มันเย็นนะ มันไม่เหมือนที่นมกินตอนนั้นน่ะ
เอามาจิ้มบ้างดิ
นิ้งอ่ะ แปะอ่ะกินแล้วก็แปะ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  กินกันไหม อะไรนะ
รสชาติเหมือนยาสีฟันเลย
นี่พี่ของมาเลยอย่าโอเคเว้ยแต่แค่แบบ
อย่าห่วงของกับน้อง
มันเข้าไปเยอะเลยมันเทมันไม่ชอบอะไรซ่าๆไม่ใช่หรอ
เออ
ชอบกินมันอย่างเงี้ย
ทำไมน้ำหน้าอย่างนั้นอะ
มันจะไม่ฟังเสียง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 
จะไม่ให้หนมรีวิวขนมเด็ดขาดเลยอะพี่
เหมือนเขาจ้างมาให้ทำหน้าอร่อย
ถ้ามีรีวิวอาหารไม่ใช่ขนมแล้วหนึ่ง ดูทำหน้า
อร่อยปะ มากเลยอ่ะ
อะไรนะ
มันอร่อยไหมกูถามว่ามันอร่อย
อะไรนะ
มันเสียงดังไหม
เกมมาโทรไปหาขนมว่าขนมอยู่ไหนใช่ปะแล้วขนมอะก็บอกว่าเออได้ยินแล้วได้ยินแล้วไอ้บีก็บอกว่ากูถามว่ามึงอยู่ไหนไม่ได้ถามว่ามึงได้ยินไหม
คุยคนละเรื่อง คนละเรื่องถามไม่ต้องคำตอบ
ชนะเลย
ชิดกันไหลต่อไหลแล้วไหลต่อไหล
เดี๋ยวมันจะออกมา
ไหลต่อไหล
อ่ะพร้อมนะคะ5 6 7 8
เออ
พร้อมนะคะ5 6 7 8ขวา อะไรเงี้ย อ้าวเหรอ
ซ้าย
แอกก่อน เราเป็นท่านี้ก่อน เราก็ต้องแอกด้วย ลืมแอก
หนองแมว เรียบร้อยเชียวพี่เพชรเดี๋ยวมันกวน
โดนขวดแน่
โอ้ย มันน่าอุ้มกลับบ้านมากเลยอ่ะพี่
ที่บ้านก็พอแล้วเนาะมีที่บ้านก็พอแล้วเนาะ
น้องชื่ออะไรนะมาลีเหรอ
น้องพี่เพชรชื่ออะไร
น้องชื่อมาดี
ใกล้ๆกันใกล้กันอยู่ใกล้กันอยู่
ชื่อมาดีค่ะ มันมีเพลงด้วยนะเวลาพี่เรียกแมวอ่ะ
หนูมาดีมีลูก นั่นหนูมาดิ
มาดี
พี่เพชรซ้อมมาแรกหน่อยไหมคะ
เหนื่อยมากเลยค่ะ รู้สึกว่าไม่ค่อย
รู้สึกว่าไม่ค่อยแปลว่าอะไรวะ พูดให้จบพูดให้จบก่อน
เหนื่อยมาก
เราไม่ได้เต้นนาน
ใช่ ไม่คือตอนก่อนพี่มา พี่หลงทางกับ จ้าเอ๋
เอาบ๊ายบาย
ระวังรถระวังรถ
มาตรงนี้เลยเหรอ
หนูไปสยามตรงนี้ บ๊ายบาย